แน่นอนครับเพื่อนๆ เห็นรางแบบนี้ แล้วก็ close shell แบบนี้เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก tracksaw นี่น่าจะเป็น tracksaw หนึ่งเดียวของ dewalt เลยมั้งนะ ถ้าผมไม่พลาดอะไรนะ dewalt น่าจะมี tracksaw แค่ตัวเดียว ซีรีส์เดียว วันนี้มาพรีวิวของ dewalt ให้ดูว่าเขาน่าสนใจยังไง มี Killing Feature เด็ดๆอะไรบ้าง และทำไมผมถึงเปลี่ยนจาก tracksaw ตัวแรกมาเป็น dewalt เดี๋ยวเราไปลองติดตามชมกันดูครับ อย่างแรกที่ต้องทราบของเจ้าตัวนี้เลยนะครับ เจ้าตัวนี้เป็น flexvolt only คือจะใส่ได้แต่แบตซีรีส์ flexvolt ของเขานะฮะ จะเป็นแบต จะมีอยู่ สาม ความจุก็คือ หก เก้า สิบสอง เพื่อนๆไม่สามารถใส่แบตแบบนี้ได้ แบตแบบนี้ก็ใส่ไม่ได้ พวกปกติ ยี่สิบ โวลต์ คือใส่ไม่ได้เลย ไม่ไม่ว่าเขาจะเป็นประหลาดขนาดไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็น power stack หรือว่าแบตแบบกันน้ำมัน พวกนี้ยังใส่ไม่ได้ ยังไงต้องใช้ซีรีส์นี้เท่านั้น เพื่อไม่ให้งงนะครับ ผมจะมาอธิบาย line up คร่าวๆของเจ้าตัวสินค้าของ dewalt ผมไม่นับรวม สิบสอง โวลต์นะ คือจริงๆผมทำกราฟิกไว้แล้วแหละ แต่พอใส่ สิบสอง โวลต์ไปแล้วมันแน่นเกินดูไม่ค่อยรู้เรื่อง ก็เลยตัด สิบสอง โวลต์ออก ที่ผมจะพูดก็จะเป็นตัวปกติ แล้วก็ตัว flexvolt Advantage แล้วก็ตัว flexvolt เลยนะฮะ line up แรกก็คือตัวปกติก็คือ สิบแปด กับ ยี่สิบ จริงๆมันคือตัวเดียวกัน แล้วแต่แต่ละประเทศใช้เลขไหนโฆษณาเฉยๆ แบรนด์อื่นก็ สิบแปด เราก็คือ สิบแปด กับ ยี่สิบ เหมือนกันนะครับ ใน line up นี้ใช้แบตได้หมด คือยิ่งใช้แบตแอมป์เยอะ ยิ่งใช้ได้นาน อย่างคุณใช้ สอง แอมป์ ห้า แอมป์ หก แอมป์ ได้หมด สิบสอง สิบห้า ได้หมดเลย ใน line up นี้คือครอบคลุมสินค้าเกือบทั้งหมดแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ dewalt เลยด้วยซ้ำ ทีนี้เถิบมาก็จะสำหรับ user ที่ serious มากขึ้นก็คือคนที่ต้องการแรงขึ้นกว่าเดิมหน่อย เขาจะเรียกว่า flexvolt Advantage คือถ้าเครื่องมือในซีรีส์นี้ใส่แบต flexvolt ไปแล้วอ่ะมันจะแรงขึ้นด้วย จะไม่ใช่แค่นานขึ้น มันจะมีการ boost รอบขึ้น สิ่งที่สังเกตง่ายๆ ถ้าเพื่อนๆดูอย่างตัวสว่านนะครับ จะเห็นวงแหวนสีเหลืองๆ เออมันจะเป็นสีเหลืองๆเข้มๆ หรืออย่างหินเจียตรงฝาประกับข้างบนเขาเรียกฝาประกับปะเอ่อตรงฝาข้างบนจะเป็นสีเหลืองเข้มๆ คือเหมือนเขาก็ตั้งใจทำให้มันเห็นชัดขึ้นนะนะ ก็อันเนี้ยยังใส่แบตธรรมดาได้ ก็อาจจะได้รอบสักสมมติ สามพัน พอใส่แบต flexvolt แล้วคุณเจองานโหลดเยอะๆ คุณอาจจะได้รอบ ห้าพัน เครื่องมัน boost ขึ้นให้ได้ อ่ะ อันนี้เป็น Line Up flexvolt Advantage แล้วก็สุดท้ายคือแบบ serious เลยจริงจังเลยก็คือ Line Up flexvolt เลย เครื่องมือ line up นี้จะใช้งานแบตธรรมดาไม่ได้ จะใช้เฉพาะ Flexvolt อย่างเดียว ก็เขาก็คง assume ว่าเป็นงานหนัก heavy duty อย่างเดียวเลย ถ้าสังเกตง่ายๆ เท่าที่ผมดูนะ คือมันจะพวกกาดโลหะเขาจะรมเป็นสีเทาดำหมดเลย อย่างเลื่อยวงเดือนเนี่ยห้าเจ็ดแปดเออเรามีเดี๋ยวเดี๋ยวรีวิวให้ดู แล้วก็เครื่องตัดหญ้าเพื่อนๆเห็นไหมฮะ อันนี้คือตัว เก้าเจ็ดศูนย์ เราเคยรีวิวไปแล้ว ก็อย่างที่เห็นคือแรงมันเยอะมาก เราก็เปลี่ยนเป็นใบวงเดือนได้สบาย รับโหลดได้เต็มที่ อันเนี้ยคือซีรีส์ Flexvolt ซึ่งเลื่อย tracksaw ของเราอะครับ ก็คือซีรีส์ Flexvolt เพียวๆด้วยเหมือนกัน ก็คือขวาสุดใช้งานแบตธรรมดาไม่ได้ และแน่นอนครับในเมื่อเขาเป็น Flexvolt เพียวๆ จริงๆก็เรียกเขาได้ว่าน่าจะเป็นตัวท็อปที่สุดในลายวงเดือน แต่อาจจะไม่ใช่ตัวที่แรงที่สุดนะ เพราะว่าตัวแรงที่สุดผมเดาว่าเป็น Warm Dry ก็คือ ห้าเจ็ดเจ็ด จะมีเป็นซีรีส์ที่แบตใส่กลาง อันนั้นน่ะน่าจะไว้ผ่าไม้ที่มีขนาดใหญ่จริงจังเลย เป็น Heavy Duty แต่อันนี้จะเป็นแนวแบบ Luxury สุดๆ มันดูแปลกที่ใช้คำว่า Luxury แต่คือถ้าเราดู Material Quality ของเขาแล้วมัน ผมใช้คำว่าไปได้สุดทางจริงๆ โดยปกติแล้วเราจะดูเลื่อยวงเดือนว่าเจ้าตัวนี้อยู่ในซีรีส์เกรดประมาณขนาดไหนได้จากกาดและฐานของเขา เจ้าตัวนี้กาดและฐานของเขาถูก coating มาอย่างดี เก็บงานมาสวย และถ้าข้อมูลผมไม่พลาดอะไร ทั้งสองส่วนนี้เขาทำจากอลูมิเนียมอลลอย โดยปกติแล้ว Material เนี้ยเขาจะเลือกใช้ใน body กล้องที่ซีรีส์กลางๆถึงสูงหน่อย เพราะเขาได้มาซึ่งความเบาและความแข็งแรง วงเดือนตัวนี้เป็นแบบนั้นครับ coating มาดี สีสม่ำเสมอ มีการลบขอบลบมุม ไม่บาด ไม่ไม่เกิดอันตรายต่อผู้ใช้ง่ายๆ มันดูภายนอกเหมือนพลาสติกใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมให้ฟังเสียงดูฮะ และสิ่งที่ผมชอบมากๆอีกอย่างหนึ่งก็คือสเกลเขา นี่มันคือวิธีที่ง่ายและฉลาดมาก สเกลเขาไม่ว่าจะเป็นตัวของความลึกอย่างที่เพื่อนๆเห็น คือเขาใช้สีที่มันแตกต่างกันเลย มันเห็นได้ชัดว่าเพื่อนๆนะปรับความลึกไปที่เท่าไหร่ มัน adjust ง่าย รวมถึงองศา ตัวองศาก็เหมือนกัน มันก็เห็นชัด คือเอาจริงๆวิธีนี้คือง่ายมากเลยนะฮะ แต่มัน effective มาก ผมชอบชอบมากเลย แต่ก็มีแอบเสียดายหน่อยๆ คือโดยปกติแล้วเราจะใช้ที่ สี่สิบห้า องศาเยอะๆ ใช่ไหมฮะ ผมอยากให้เขาทำให้มันแบบกึกกัก ให้มันหยุดหรือว่าทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะ มันจะได้ mark ที่ สี่สิบห้า องศาได้ง่ายๆหน่อย เท่าที่ผมเคยใช้มารุ่นอื่นก็ไม่มีนะ แต่ก็นะ ไหนๆคอมเมนต์แล้วก็อยากให้มันมีซะหน่อย เจ้าตัวนี้จะมีการดีไซน์หกเหลี่ยมที่ใช้เปลี่ยนใบไว้อยู่ตรงกลางอืมถือว่าแปลก เพราะโดยปกติจะอยู่ด้านหลังเครื่อง แต่อันนึงที่ผมชอบก็คือปุ่มปรับความเร็วของใบ เขาดีไซน์มาอยู่ใกล้ๆกับตัวไก่ของเลื่อย ซึ่งอันนี้ผมชอบมากเลยนะครับ บางครั้งเราตัดหลาย Material บางทีเราตัดไม้เนื้ออ่อนก่อนเราค่อยตัดไม้เนื้อแข็งลืม จังหวะที่เราไถไปแล้วเฮ้ย ลืมเราเปลี่ยนชนิดไม้นี่ยังไม่ได้เปลี่ยน คุณแค่ขยับนิ้วโป้งไปนิ้วเดียว เราก็ปรับความเร็วได้เลย เฮ้ย อันนี้ผมถือว่าดีไซน์ได้ดีเลย นี่ยังไม่ทันไปไหนเลย ลากยาวจะ สิบ นาทีแล้ว งั้นผมขอสรุปแบบนี้ว่าถ้าเพื่อนๆซื้อตัวนี้ เพื่อนๆจะได้ top quality ของวงเดือนจากบ้าน dewalt แน่นอนครับ ไม่ต้องเป็นห่วงเลย ทีนี้ขั้นต่อไปเนี่ย ผมอยากจะพูดถึงเรื่องฟีเจอร์ของเขามากกว่า ผมคาดเดาว่าเพื่อนๆที่กำลังดูอยู่ตอนนี้มี สอง กลุ่ม กลุ่มแรกคือก็ดูเพลินๆ ชิลๆดี กับกลุ่มที่ สอง คือกำลังจะเลือกซื้อ tracksaw จากบ้าน dewalt มันคุ้มไหม หรือว่าจะเลือก tracksaw จากบ้านไหนดี เดี๋ยวผมจะบอกจุดที่เหมือนกับคนอื่น และจุดที่น่าจะไม่เหมือนและน่าใช้งานของเจ้าตัวนี้ว่ามีอะไรบ้าง เราไปลองดูกันครับ เรื่องแรกคือการ control ฝุ่น ผม confirm เลยว่าหลังจากที่ใช้งานเลื่อยวงเดือนมาน่าจะ หกเจ็ด ตัวแล้ว tracksaw เป็นเลื่อยวงเดือนที่ control ฝุ่นได้ดีมาก โดยปกติเลื่อยวงเดือนมันจะปล่อยฝุ่นไม่ว่าจะไปข้างหน้าด้วย ข้างๆกาดด้วย แถมออกมาทางด้าน dust port อีกทางหนึ่ง คือถ้าเป็นคนซีเรียสเรื่องฝุ่นจะไม่ชอบมันมากๆ แต่ทันทีที่เพื่อนๆเลือกใช้ tracksaw ตัวเขาเองอ่ะไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนก็ตามตัวกาดเขาจะปิดค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นเขาจะ control ฝุ่น แล้วเขาก็เหมือนจะมีระบบในตัวที่บังคับให้ฝุ่นออกไปทางด้าน dust port ได้มากที่สุด คือถ้าเพื่อนๆไม่ได้ใส่เครื่องดูดฝุ่น ฝุ่นเกือบทั้งหมดจะออกไปด้านข้างทางท่อฝุ่นเรียบร้อย แต่ถ้าใส่เครื่องดูดฝุ่นแล้วก็ผมแทบจะบอกว่าฝุ่นเนี่ยหายไปเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับแบรนด์ มันออกมากออกน้อย ผมไม่อยากระบุเป็นตัวเลขนะ แต่เหลือออกมาน้อยมากจริงๆ เรื่องที่สองคือความสามารถในการตัด tracksaw มันเหมือนเพื่อนๆใช้คัตเตอร์กับไม้บรรทัด การตัดของเพื่อนๆมันจะง่ายขึ้นมาก อันนี้ confirm ครับ โดยปกติเวลาเราจะตัดไม้เราจะวัด เราจะเอาฉากสามเหลี่ยมไปทาบ เผื่อมุมเผื่อขนาดของกาด แล้วค่อยตัดไปทีหนึ่ง ถ้าสมมุติเป็นรอยตัดยึกยึกยือยือ ก็ต้องทั้งวัดทั้งเผื่อ หรือว่าทำ jig ขึ้นมาเพื่อตัด แต่ไม่ใช่กับ tracksaw เพื่อนๆอยากได้ ห้า เซน วัดหัว ห้า ท้าย ห้า รางทาบ มือไถ จบ เพื่อนๆอยากได้ขยักขยักเป็นฟันปลา เหมือนเดิมครับ วัดหัววัดท้าย เอารางทาบ แล้วเอา tracksaw ไถ จบเลย อันนี้คือ confirm ว่าง่ายจริงๆ ซึ่งหลายๆ คนอาจจะบอกว่า tracksaw เหมาะกับมืออาชีพเท่านั้น ผมคิดเห็นต่างมากๆเลยนะ ยิ่งเป็นมือสมัครเล่นเท่าไหร่แล้วคุณพอจะซื้อได้ ซื้อ tracksaw ไปเถอะ มันทำให้งานคุณง่ายขึ้นเยอะ แล้วก็สบายขึ้นเยอะ ส่วนที่เหลือที่เหมือนกันกับทุกแบรนด์ก็คือเขาปรับรอบได้สำหรับ Material ที่แตกต่างกัน อย่างเช่น Plaswood ก็ความเร็วระดับหนึ่ง ไม้เนื้ออ่อนระดับหนึ่งไม้เนื้อแข็งระดับหนึ่ง มาถึงส่วนที่ทำให้เจ้าตัวนี้แตกต่างกันบ้างครับ อย่างแรกที่เห็นชัดเลย คือตัวนี้มี Riving Knife ผมไม่แน่ใจเขาเรียก splitter หรือเปล่านะ เพราะจริงๆ ไอ้ตัวนี้เราจะเห็นบ่อยๆ ในโต๊ะเลื่อย หน้าที่ของเขาคือช่วยไม่ให้ไม้กลับมาหนีบกันหรือแบบพยายามแยกไม้ออกจากกันนะครับ เราจะเห็นชัดๆ จากเวลาที่เราผ่าไม้เนื้อแข็งมันมันจะบีบตัวกัน และมันก็อาจจะทำให้เกิดการ kick back การดีดของไม้อะไรว่ากันไป เจ้าตัวนี้มีมาให้ เฮ้ย ผมเห็นไม่บ่อย ถือว่าดีเลย แถมเขายังปั๊มความหนาของตัว Riving Knife มาด้วย เพราะว่าปกติแล้วว่ามันจะไม่หนากว่าใบ เพราะถ้าหนากว่าใบ มันจะติด Riving Knife เผื่อเราจะใช้ใบของ Third Party เราก็เลือกความหนาได้ ว่าแบบควรใช้เท่าไหร่ ถือว่าเจ๋ง แถมเขายังมีระบบ Anti Kickback ติดตั้งมาให้ด้วย แล้วการใช้งานก็ไม่ซับซ้อนเลย แค่เพื่อนๆหมุนปุ่มนี้เข้าไป เวลาเราไถเลื่อยไปกับรางเนี่ย มันก็จะไถได้ไปข้างหน้าข้างหลังใช่ไหมครับ ทันทีที่เราหมุนปุ่มมันจะเหมือนบีบให้ตัวเลื่อยไม่สามารถถอยไปด้านหลังได้ มันจะล็อกกับรางแน่นเลย เนี่ยยกรางเองได้เลย เจ๋ง คือฟังก์ชันจะไม่ซับซ้อน แต่ถือว่าเจ๋งดี ทีนี้มาถึง killing feature ของผมเองนะครับ ไม่แน่ใจท่านอื่นจะคิดเหมือนกันหรือเปล่า โดยปกติแล้วครับ สันของราง tracksaw ในหลาย ๆ แบรนด์เขาจะกระเถิบไปอยู่ด้านซ้าย ถ้าจะไม่ผิดผมเดาว่าน่าจะเพื่อถ่วงน้ำหนักตอนที่เราตัด สี่สิบห้า องศาให้มันไม่พลิกง่าย แต่ by the way ถ้าตัด สี่สิบห้า องศายังไงคุณต้องประคองรางดี ๆ อยู่แล้วไง ฉะนั้นผมไม่ติดทีเนี้ยพอเขาปรับมาอยู่ตรงกลางมันทำให้เกิดข้อดียังไง คือผมให้เพื่อนๆคิดตามอย่างหนึ่งครับ โดยปกติแล้วว่าถ้าเพื่อนๆซื้อ track saw มาครั้งแรกอะครับ เพื่อนๆจะต้อง trim ยางตรงตัว track ก่อน เพื่อให้เห็นลายที่ชัดเจน คือเขาจะทำมาเผื่ออยู่แล้ว แล้ว first cut ของคุณนะก็คือต้องตัดให้มันเป็นเป็นเส้นที่เป็นไม้บรรทัดของคุณ ทีนี้พอมันเป็นไม้บรรทัดอะเวลาเพื่อนๆตัดอะเพื่อนๆแค่เอาไม้บรรทัดตัวนี้ไปวางทาบ ซึ่ง actually แล้วคือมันคือยางข้างๆ ไปวางทาบ แต่มันมีประเด็นอยู่ที่ว่าเวลาที่เราตัด track saw ครับ ตัด สี่สิบห้า องศากับ เก้าสิบ องศา มันไม่ได้ลงที่แผลเดียวกัน อ่ะเพื่อนๆคิดภาพออกไหม มันจะมีความเหลื่อม คือพูดง่ายๆ สี่สิบห้า องศา มันจะเกินออกไปนิดนึง เนี่ย อันนี้ผมทำให้ดูใน ผมไปลองตัดให้ดูเพื่อนๆจะได้พอเห็น คือมันจะต่างกันหลักราวๆมิลสองมิลประมาณนี้นะ ซึ่งรอยมันจะไม่พอดีกันเป๊ะ ฉะนั้นรอยยางที่เราเห็นนั่นนะมันจะคือของ เก้าสิบ องศา ไม่ใช่ของ สี่สิบห้า องศา แต่พอเป็นของ dewalt เพื่อนๆสามารถเลือกได้ว่าด้านไหนเป็น สี่สิบห้า ด้านไหนเป็น เก้าสิบ องศา เป็นไง เจ๋งไหม คือฝั่งหนึ่งอ่ะเพื่อนๆตัด สี่สิบห้า เลย แล้วก็เอาสติกเกอร์หรือก็เทปมาแปะไปเลยว่าเนี่ย สี่สิบห้า นะ อีกฝั่งหนึ่งคือตัด เก้าสิบ องศานะ คือโอเคแหละ มันอาจจะแค่มิลหรือ สอง มิล มันไม่ได้ส่งผลขนาดนั้น ผมว่าทุกแบรนด์ก็คงคำนวณให้มันเป๊ะที่สุด แต่พอตัดองศาแกนหมุนมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นพอดี มันแถมยังมีการตัดแบบเก็บเส้นไม่เก็บเส้นอีก ถ้าเราเลือกได้เลยว่าฝั่งไหนเป็น เก้าสิบ ฝั่งไหนเป็น สี่สิบห้า พอตอนเราเป็นมืออาชีพไปแล้ว จริงๆเราก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเครื่องมือก็ได้นะ เพราะว่ามันเป๊ะมากที่สุดอยู่แล้ว สำหรับคนถนัดซ้ายถนัดขวาอันนี้ผมพยายามแล้วนะ แต่ผมคิดไม่ออกว่ามันจะต่างกันยังไง ก็เลยละข้อนี้เอาไว้ ประเด็นที่สองที่มีคนถามเข้ามาว่าผมใช้โต๊ะเลื่อยแทนได้ไหม ได้ครับ คำตอบคือได้ครับ ไม่มีปัญหา แต่เพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนว่าการทำงานของสองตัวนี้มันจะเหมือนก็เหมือนจะต่างก็ต่าง คือโต๊ะเลื่อยมันคือวัตถุที่เราจะตัดเคลื่อนที่ ถ้าเราจะตัดชิ้นเล็กซอยไม้เนี่ยสะดวกกว่าแน่นอน เพราะว่า tracksaw กว่าคุณจะเอาไปทาบ แล้วบางทีตัวที่เราจะตัดมันแค่สั้นไงครับ อย่างเป็นไอ้ไม้สี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยขาโต๊ะอย่างเงี้ย เพื่อนๆใช้ tracksaw ตัดนี่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แต่ถ้าใช้โต๊ะเลื่อยตัดนี่ใส่ปุ๊บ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 จบงานง่ายสบาย แต่ในขณะเดียวกันถ้าเพื่อนๆจะตัดไม้ระดับสองเมตรสี่สิบ คูณเมตรยี่สิบ ขนาดไม้อัดนะครับ หนึ่งจุดสองคูณสองจุดสี่ อ่ะ ถ้าจะใช้โต๊ะเลื่อยเพื่อนๆต้องมีที่เกือบสองเท่าของตัวไม้แผ่นนั้น คิดภาพออกไหมฮะ เพราะเพื่อนๆจะต้องมีระยะก่อนตัดเลื่อนไปตัด แล้วก็หลังจากตัดอีก ฉะนั้นต้องมีที่พอสมควร ก็คือ require ที่เกือบถ้าตัดเต็มแผ่นแนวยาวก็เกือบสี่เมตรอะ มันใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะนะ ในเมืองนอกเขาจะมีเป็นเหมือนแบบโรงงานตัดใหญ่ๆเลยที่เป็นเครื่องแบบเป็นแขนไฮดรอลิกสวยๆดีๆนิ่งๆเลยอะครับ ไว้สำหรับตัดของชิ้นใหญ่โดยเฉพาะ ซึ่งถ้ามีพื้นที่โอเคแหละมัน work กว่า แต่ถ้าไม่มีพื้นที่อย่างผม tracksaw คือตอบโจทย์มาก คุณแค่วางทาบ ไม่ว่าจะเป็นทางยาวหรือว่าทางขวางอะเพื่อนๆแค่วางทาบแล้วตัด มันก็กินพื้นที่เท่ากับของที่เพื่อนๆจะตัดบวกลบอีกนิดหน่อยแค่นั้นเอง แต่ไม่ได้หมายความว่าโต๊ะไม่ดีนะ ยังไงถ้าคุณทำงานไม้อะคุณได้ใช้ทั้งสองอย่างอยู่แล้ว แต่ถ้าเลือกได้อย่างเดียวเขาก็จะเลือกวงเดือนก่อน เพราะมันทำได้ครบทุกอย่าง คิดภาพออกไหมฮะ มันน่าจะเป็นประเด็นนั้น ฉะนั้นเหมือนหรือต่าง อันเนี้ยเพื่อนๆต้อง weight แล้วว่าเพื่อนๆอยู่ใน condition ไหน โอเคครับ เราก็เดินทางมาถึงส่วนที่ยากที่สุด สุ่มเสี่ยงที่สุด แล้วใช้เวลาทำนานที่สุด ก็คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงเปลี่ยนจากตัว Makita เป็น dewalt ข้อแรกเลยที่เพื่อนๆถามกันมาเยอะว่าผมซื้อตัวไหนดี ผมบอกเหมือนเดิมก็คือเพื่อนๆอยู่ system ไหนใช้ system นั้นไปเลย แล้วยิ่ง tracksaw เนี่ยมันยิ่งเป็นอาณาจักรมากกว่าเดิมอีก คือตัว tracksaw ของเกือบทุกแบรนด์นะเขาจะมี accessory ให้ต่อ เพื่อนๆจะต่อ trimmer เข้าไปได้ เพื่อนๆจะสามารถไถ trimmer ไปตรงๆเลย โดยใช้ราง tracksaw ทุกแบรนด์มีโมดูลให้ต่อแยกหมด ฉะนั้นอยู่อันไหนใช้อันนั้นไป แล้วทีนี้ผมก็เลยรวมเป็นชาร์จ tracksaw ทุกอันเท่าที่หาง่ายๆในเมืองไทยนะ เขาจะมีอยู่ประมาณ ห้า ตัวเนี่ยที่เราเห็นกันบ่อยๆ แล้วผมจะเริ่มตัด choice ออกทีละอันนะ อันแรกที่ผมตัดออกก่อนเลยก็คือ festool อันนี้คือชอบสุดนะ แต่ตัดออกก่อน เพราะว่ามันแพง <laughs> คือเขาไม่ได้แพงที่ตัวเลื่อยแพงนะครับ เขาแพงที่ทั้ง System คือข้อดีของ festool คือ System ที่ดี สีที่สวยสวยมากและความ compatible ด้วยกันหมด เพื่อนๆลากไปทั้ง tower มันไปด้วยกันได้หมดเลย ซึ่งนั่นแหละ ถ้าคุณเข้าไปชิ้นหนึ่งแล้ว ที่เหลือมันจะตามเข้าไป อันนั้นแหละที่ทำให้ผมจำเป็นต้องตัดตัวนี้ออกตั้งแต่ตัวแรกเลย แต่มันคือผมใช้คำว่าเขาน่าจะเป็นแบรนด์ในฝันของช่างไม้หลายๆคนของทั้งโลกนี้เลยด้วยซ้ำอะมาถึงอันถัดมาก็คือ Bosch Tracksaw เขามีฟีเจอร์อันหนึ่งที่ผมเห็นขายในเมืองไทยแล้ว มันคือการปรับราง tracksaw ให้เป็นองศาได้ คือมันจะมีรางหลักอยู่ใช่ไหมครับ แล้วมีตัวต่อของตัว Bosch เองเลยนะ ปรับให้รางเสริมอีกตัวหนึ่งเป็นตัดองศาได้ เฮ้ย <laughs> อันนี้ก็เทพมาก มันก็น่าใช้สุดๆเลย แต่เหมือนเดิม ถ้าไปเนี่ย มันไม่จบง่ายๆอย่างนี้แน่ แล้วก็เขายังมีเทคโนโลยีโปรคอของแบตเตอรี่อะไรของเขาอีกอะที่ผมยังไม่ได้ศึกษาเลยอะฉะนั้นอันนี้ผมก็ตัดไปอีกอันนึงก่อน แต่ก็ดูสภาพแล้วอีกไม่น่านานแน่ <laughs> ต้องไป ก็กลับมาถึงสองตัว ก็คือ Makita ตัวซ้ายสุดที่ผมใช้งานอยู่ ตัวนี้จริงๆคือผมชอบมากๆอยู่แล้วนะ แต่ปัญหาของเขาคือแบตเตอรี่ครับ มันส่งผลต่อได้อีกหลายอย่างเลย อย่างแรกของผมเลยคือน้ำหนัก แต่น้ำหนักเนี่ยตัดทิ้งเพราะว่าพอคุณข้ามมา DeWalt อ่ะมันก็หนักใกล้เคียงกันแหละ เพราะพอใส่ Flexvolt คือ Flexvolt ไม่เบา บอกเลยว่าไม่เบาก็หนักเหมือนกัน ฉะนั้นน้ำหนักตัดทิ้ง แต่มันเป็น workflow คือเขา consume แบตสองก้อน ตัวผมเองก็มีเครื่องมือเยอะประมาณหนึ่ง แล้วก็แบตเยอะประมาณหนึ่งนะ แต่เวลาคุณจะตัดทีหนึ่งอ่ะ ผมจะมีแบบพัดลมไร้สาย อ่ามี เอ่อ blower ตัวหนึ่งไว้เป่าฝุ่นถูกต้องไหมฮะแล้วก็มีและถ้ามีเครื่องดูดฝุ่นก็เอาเครื่องดูดฝุ่นไปด้วย ประเด็นมันคือบางครั้งอ่ะคุณอยากทำงานแค่นิดเดียว คุณไม่สามารถหยิบแบตสองก้อนแล้วทำงานจบไง คือทำงานนิดเดียวอ่ะคุณหยิบเลื่อยมาตัวหนึ่งเครื่องดูดฝุ่นอันหนึ่งจบ คิดภาพออกปะครับ แต่อันนี้คุณต้องหยิบสามก้อน และเผลอก้อนหนึ่งหมดไม่ได้ ถ้าเผลอก้อนหนึ่งหมดคือ system หนึ่งคุณไม่ได้ใช้ คือจะมีเครื่องมือหนึ่งคุณไม่ได้ใช้ มันบ่อยครั้งมากที่ผมตัดตัดอยู่แล้วแบบ พัดลมเปิดอยู่ เครื่องดูดฝุ่นเปิดอยู่ แต่แบตก้อนหนึ่งในเลื่อย มันดันหมด ผมต้องถอดอันนั้นออกแล้วไปชาร์จ เพื่อนๆต้องมีแบตสำรอง คือปกติเรามีสว่านตัวหนึ่งแบตสำรองตัวหนึ่งมีสว่านสามตัวแบตสำรองสักสองก้อนหรือก้อนหนึ่งพอได้ แต่อันเนี้ยเลื่อยก็บริโภคไปสองแล้วก็ถ้ามันหมด คุณต้องเอาสองก้อนนี้ไปชาร์จ แล้วก็เอาสองก้อนกลับเข้ามา ผมจะไม่พูดถึง system ของการชาร์จว่าต้องมีที่ชาร์จสองอัน หรือต้องมี dual charge นะ เพราะมัน damage ผมพอสมควร แต่ Makita เองก็แก้ปัญหานี้มาเป็น สี่สิบ โวลต์ ซึ่ง สี่สิบ โวลต์จริงๆ คือผมใช้คำว่าใกล้เคียงคำว่า perfect เลยนะ คือเขาสวยมาก ถ้าเปรียบ Festool เป็นผู้หญิงที่น่ารัก Makita สี่สิบ จะคือผู้หญิงที่สวย เฉียวเฉียวคมคมๆ กาดสีเข้มเอ่อ build quality คือเกือบ max เลย แต่ถึงแม้ตัวเครื่องมันราคาเฉียดเฉียดกันเลยนะ accessory ก็ดูต่างกันไม่เยอะ จริงๆ เครื่องมือ สี่สิบ โวลต์ของ Makita คือไม่ได้แพง แต่มันแพงหนักมากๆเลยที่แบตเตอรี่และที่ชาร์จ และแบตเตอรี่ที่พูดถึงนี่คือแค่ สอง แอมป์นะ ไม่ใช่ สี่ แอมป์ ถ้า สี่ แอมป์นี่ก็คือเหมือนคุณใช้ Flex Volt ทั้งหมด แต่นั่นก็ยังไม่ใช่ปัญหาหลักอีก ปัญหาหลักคือถ้าผมข้ามไป สี่สิบ แล้ว เท่ากับว่าที่บ้านคุณพ่อผมก็ต้องเปลี่ยนด้วย เพราะจะเก็บ สิบแปด ไว้ทำไม ถูกไหม แล้วเขาก็ไม่ได้ใช้เครื่องมือ สิบแปด ที่ผมมีแน่นอน หวยก็เลยมาออกที่ dewalt เพราะว่าเขาพอดีกับผมในทุกๆอย่าง เขาเป็น Flexvolt only จริงๆ ผมอยากได้เป็น Flexvolt Advantage คือใช้ธรรมดาได้ด้วย แต่ก็ไม่ติดไม่เป็นไรผมได้ burn แบต Flexvolt ด้วย burn แบต Flexvolt ก็คือพวกแบตแอมป์สูงๆ เราต้องใช้บ่อยๆ ใช่ไหมฮะ อย่างที่ทราบกันผม burn กับพัดลมอยู่แล้ว อันนี้เฮ้ยมีให้ใช้happy ไม่มีปัญหา มีการดีไซน์โอเคแปลกเลย แต่ก็ไม่ติดเพราะว่าผมชอบดีไซน์ไง คือสวยมากกับแปลกมาก โอเคหมด ผม happy ทั้งคู่มีเพื่อนบางคนถามมาว่าเขามีเดือยล็อกราง คือ Makita จะมีเดือยสอดเข้าไปล็อกล็อกกับตัวรางเอาไว้เวลาแบบเหมือนตัด สี่สิบห้า องศาจะได้ไม่พลิกเอ่อ DeWalt ก็มีปุ่มทำให้มันแน่น ให้ให้ตัวเลื่อยมันแน่นกับรางเหมือนกัน แต่พอมันแน่นแล้วมันก็จะเลื่อนไม่ได้นะ เออ แต่ไอ้ประเด็นเนี้ยผมไม่ค่อยเป็นประเด็นเท่าไหร่ เพราะว่าคือไม่ว่าจะเป็นเลื่อยรางตัวไหน พอคุณเอียงไป สี่สิบห้า องศาแล้วอะแล้วถ้ามันอยู่ติดกับราง มันก็ดึงรางพลิกขึ้นมาด้วยเหมือนกันหมดอะคือคุณต้องประคองมันอยู่ดี เพราะจุดศูนย์ถ่วงมันคือเลื่อยมันหนักมาก แล้วพอคุณเอียงไป สี่สิบห้า องศา คือจุดศูนย์ถ่วงมันเปลี่ยน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมันก็จะคว่ำทุกแบรนด์เหมือนกันหมด ฉะนั้นมีล็อกไม่มีล็อกไม่ต่างกัน แถมผมได้ชิปบลูทูธที่สามารถสั่งงานเครื่องดูดฝุ่นได้ด้วย อันนี้คือ happy เลย เขาพอดีกับผมทุกอย่าง แถมได้ข่าวอีกว่า dewalt กำลังจะเอาเข้าเครื่องดูดฝุ่นตัวใหญ่ที่เป็นเหมือนแบบใส่บลูทูธได้ แต่ต่อกับ T-Stack อะถ้าได้ตัวนั้นมาด้วยนี่คือ System ผม complete มากเลย มันก็เลยเป็น choice ของผมตอนนี้เลยที่ดู optimize ที่สุด และก็ลงตัวที่สุดของผมในเวลานี้ มาถึงอีกหนึ่งคำถามครับ ก็คือรางเลื่อย Third Party ใช้ดีไหม ใช้ได้ครับ ใช้ดีด้วยครับ แต่ไม่ flow แถมฝุ่นยังมีเหมือนเดิม คือต้องบอกก่อนว่าคนที่จะใช้เลื่อยรางเนี่ยต้องสระตะตัวเองมาระดับหนึ่งแล้ว ส่วนตัวผมอะเน้นหนักๆคือฝุ่น ถ้าไม่มาเรื่องฝุ่นมันยังใช้ได้ เขาต้องพยายามทำให้ Product ของเขา compatible กับทุกเลื่อย มันเลยขยับนู่นนี่นั่นได้ ฉะนั้นมันจะลดทอนความ flow ของการหยิบเลื่อย วางรางแล้วไถเลยไป คือ finally แล้วถ้าเพื่อนๆเล็งว่าจะใช้เลื่อยรางแล้วอะครับ สุดท้ายมันไปจบที่ tracksaw มันขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆอยู่ที่จุดไหน อยู่จุดที่กำลังลองซื้อราง third party หรือซื้อราง tracksaw ไปเลย อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลย ส่วนเรื่องขนาดเขาที่ว่าใหญ่ถ้าเว้ากันซื่อๆ ผมว่า ห้าเจ็ดแปด ใหญ่กว่าอีกนะ เพราะว่าเจ้า tracksaw มันเก็บใบไว้ในตัวกาทั้งหมดเลย เลยดูbulky แต่ถ้าเป็นวงเดือนปกติ เจ็ดหนึ่งส่วนสี่นิ้ว ผมว่าขนาดเอาดีๆ น่าจะใหญ่กว่า tracksaw ด้วยซ้ำก็ถือว่าเป็นคลิปที่ยาวนานมากๆคลิปหนึ่งเลยครับ แต่ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ข้อมูลจากตัวเขาไปไม่มากก็น้อยนะฮะ เพราะคลิปนี้ผมตั้งใจทำเพื่อแชร์ว่าตอนผมคิดจะเปลี่ยนนะผมคิดอะไรบ้าง ไม่ได้ตั้งใจทำเพื่อดราม่านะ เพราะยังไงผมก็ยืนยันคำเดิมว่าอยู่ system ไหน เลือก system นั้น สิ่งที่ผมจะบอกคือ dewalt ก็ไม่แพ้เขา แล้วก็ตอนเนี้ยกับ budget ที่น้อยแทบจะที่สุดในทุกๆแบรนด์อะผมว่า dewalt มันเหมาะกับผมที่สุดตอนนี้แหละ ก็คลิปนี้น่าจะจบเพียงเท่านี้ คลิปหน้าจะมีอะไรต่อไป เราไปลองติดตามชมกันครับ คลิปนี้สวัสดีครับ